Oh shit. Here we go again.
Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @line golden เติมเกมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่หน้า draft ตัวละครกันบ้างนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเอลสุสำหรับ ตัวที่มีคนเล่น ใน rank ตอนนี้นะครับมีเยอะพอสมควรก็จะมาเคาน์เตอร์โจ๊กเกอร์อ่ะกูไป ยังไม่พูดยังไม่ทันจบเลยโจ๊กเกอร์ก็จะเอามาสู้กับเอลสูได้เอลสูก็สามารถยิงกับโจ๊กเกอร์ได้มันแล้วแต่คนที่ช่วงชิงจังหวะวันนี้ผมจะมาเล่นโอเมนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยว ผมว่าผมต้องกดแล้วอะ ถ้าเพื่อนไม่ขอมาผมกดผมต้องเปิดไปเลยนะครับ โอเคตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนจะเล่นเป็นซูก้าโรมมิ่งด้วยนะครับแต่ก่อนเนี่ยมีคนเล่นซูก้าโรมมิ่ง สักพักหนึ่งใน patch นั้นๆนะครับ เอา skin นี้ดีกว่าวะ <laughs> โอเคน่าจะเป็นการที่ คนไม่ชอบเอลสูกันเยอะ อ่ะเขาด้ามาเป็นแม็กซ์นะครับเราเป็นตัวเคาน์เตอร์แม็กซ์อยู่แล้วอันนี้แม็กผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาเคาน์เตอร์เอลสูถ้าผมเล่นเป็นแม็กนะผมจะมาเคาะ carry โดยเฉพาะก็จะเป็นเปิด map ให้เอลสูไม่ได้ตัวลางนะครับ โอเคเป็นอ่ะเราแก้ทางได้2ตัวพอดีนะครับงั้นเอาเป็นพลังแฝงนี้โดยเฉพาะเลยนางฟ้านะครับเอาไว้แก้ทางในเลนโดยเฉพาะแล้วสามารถเคาน์เตอร์2ตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการนับตัวนะครับเดี๋ยวเราไปเจอในเกมได้เลยครับ Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกงคุ้มทุกโปรโมชั่นอยากเติมเกมประหยัดราคาถูกทักมาเลยที่ @line golden เติมเกมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม ในเมื่อเพื่อนเริ่มมาเป็นซูก้า support แล้วเขาน่าจะ ไม่เปิดก่อนผมก็เข้าหลังผมเดี๋ยวรอดูการเล่นของเขาก่อนนะครับในการ solo rank มันจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าผมเล่นเป็นซูก้าโรมมิ่งเนี่ยผมจะเปิดให้เพื่อนก่อนในทันทีนะครับ โอเคซูก้ากัน buff ให้เพื่อนนะครับ ถามว่าพลังแฝงเนี่ยสามารถแทงให้เพื่อนได้ไหมได้เดี๋ยวเรามาแก้ทางกันไปทีละเล็กทีละน้อยในสถานการณ์ ในตานั้นๆนะครับตานี้ผมเจอเป็นซูก้าโรมิง ต้องแทงแหละนะครับ แต่ชิ้นแรกผมจะออกมาเป็นทารอนเพื่อสู้กับแม็กในเลนให้กดได้เยอะที่สุดนะครับให้เขามี Impact ได้น้อย ให้น้อยที่สุดในเกมนี้นะครับ สองไป เหมือน mage เขาจะมาเลนผมเลยว่ะเอาจริงๆผมจะมาตัดป้อมนะผมจะมาตัดคลิปหลังป้อมนี้นะครับ เลือกที่จะไม่ออกก่อนอยู่ตรงนี้ มาแน่นอนเลยว่ะ ทำไมอ่ะ ว่ามาโอเคดีแล้วที่กลับนะครับ คือตัวมันแก้ทางอยู่แล้วเพื่อนก็น่าจะแบบมาช่วยแม็กหน่อยว่ะ น่าเบื่อเว้ย คนจะกดลงกดเลนก็บ่ได้ นี่มีสไลด์ส่วนนะส่วนนะ โอเค เขาจะโอ้ยโหเสียดาย เลเวล3อยู่เลยนะน่ะ ไม่งั้น ได้แบบชิวๆเลย อยากล็อกใจจะขาด อยากหลาดใจจะคอก ล็อกแม่งเลย ฝากไว้ก่อนนะรอเลี้ยว นายนี่เราเห็นหน้านายนี่ มา2 นาทีนะ ฝากไว้ก่อน โอเคเพื่อนเก็บ object ไปฝั่งเขาได้มังกรใหญ่ฝั่งเราได้ Dark Slayer ไปนี่ครับ เดีมากันได้หมดเลยมากัน5เลยก็ได้มั้งอย่างเงี้ย ตายนะกู เฮ้ยเปลี่ยนสายครับผมจะไม่ออกทารอนชิ้นแรกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเป็นเกราะไฟชิ้นแรกแล้วกันนะครับถ้ามันจะโดนต้อมอย่างนี้เยอะนะ เก็บไปเลยซูก้า ผมจะเปลี่ยนเวละ นี่ตอนแรกผมกะจะบิวเป็นทารอนเลยนะขึ้นมาแล้วกูบิวเมนเทอร์นอฟลาเลยนะครับ มันจะเป็นแบบ feel แบบ ตอนแรกเอ้ยกูอยากจะกดเลนเว้ยเอ้ย แม่งกดไม่ได้แล้วโดนต้อมโดนกดเพื่อนมาเติมเยอะเกินไปหมายถึงเพื่อนฝั่งเขานะครับไม่ใช่เพื่อนฝั่งเรา แล้วก็เล่นเป็นสาย เอาช่วยตัวเองเอาชีวิตให้รอดก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยมากดเลนแบบกลางๆเกมก็ได้เอาทารอนมากดนะครับ กูไม่ไหวแล้วจริงๆ เดี๋ยวรอเลี้ยวมาเดี๋ยวมูหลาดมาเดี๋ยวแม็กซ์แม่งเอากูละ เฮ้ย หนีแล้วเป็นฮะ มวยขัดจังหวะมูหลาดเป็นนะครับผม แรงนี้ไม่ต้องพูดถึงกันเลยขัดเป็นทุกคนนะครับแทบจะเป็นกันทุกคนเลย เอาตัวที่หมั่นไส้ก่อนแล้วกันจริงๆเราต้องล็อก carry ครับกูหมั่นไส้ตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อนเลย carry ค่อยเคี่ยน จะไปไหน ค่อยเคี่ยนค่อยเคี่ยน ในส่วนตัวจริงๆเราต้องไปล็อก carry นะเมื่อกี้ mana มันน้อยอยู่แล้ว เพื่อนสามารถเก็บได้ง่ายๆเลยผมคิดว่าเพื่อนตามได้นะครับ มันไส้มากเยอะเกินต้นเกมอ่ะเฮ้ย <laughs> มาครับเคลียร์คลิปต่อ ค่อยๆแก้เกมกันไปจริงๆตัวเราแม่งแก้ทางได้อยู่แล้วแต่โดนหนักเกินไปนะครับ เพื่อนก็เล่นกลางได้เอาป้อมกลางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดึงเอาบัฟแดงด้วย เป็นเทอร์รับลาผมมาแล้ว เชี่ยแล้ว กดพลาด กูสู้ว่ะ แล้วกูหลบอันตีแม็ก สกิล2เพื่อสวน มาแอนได้หมดว่ะไว้2 80ให้2 80ให้2นี่มันโอเมนฝั่งทนนะน้องชาย <laughs> เป็นยังไงนี่คือการแก้สถานการณ์นะครับในการที่เราโดน ตอนแรกค่อนข้างที่จะหนักนะครับในเลนเรา อันนี้ก็ตอนแรกต้องบอกจากใจจริงเลยกูอยากออกทารอนมากเพื่อมากดแม็กนะครับในเมื่อมันเป็นแบบนี้มันก็ต้องแบบทดแทนด้วยเกาะเล็กเกาะเล็กๆน้อยๆนะครับ การออกของก็มีการช่วงชิงจังหวะมีจังหวะสวนนู่นนี่นั่นทำให้เราแบบเก่งขึ้นในต้นเกมได้เยอะเลยนะครับแค่เลือกออกวิธีไอเทมก็สามารถเปลี่ยนเกมได้เล็กน้อยนะครับ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ กูโคตรชอบคำนี้เลยแบบมีมกวนตีนมากเนี่ย เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ นะออกก่อไฟมาเป็นไงเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับของแท้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โหเลนผมนี่เริ่มสะอาดแล้วนะเอ้ยกูไม่เล่นกับโอเมนดีกว่าว่ะแม่งก๊อตแล้วว่ะ มากันได้หมดเลยว่ะมาทั้งหมู่บ้านอะมากันทั้งโหใครเงี้ยมากันได้หมดเลย หยอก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 ให้ผมได้ฟาร์มฟรีกันเล็กน้อยนะครับ เอาแบบแดง ยังได้อยู่แล้ว อยากจะล็อกมากๆเลยว่ะ เวทคลิปให้หมดนะครับในเมื่อเลนเรามันชนะหมดแล้ว ไม่ว่าตัวไหนไม่ว่าไอ้หน้าไหน ก็เข้ามาหรืออยากจะลอง ทำอะไรต่อดีวะกลาง2ถ้าไปล็อกตอนนี้ได้เพราะว่าบนมัน2เว้ย มันจะเติมเช้ากับเพื่อนเราเพราะเพื่อนเราอยู่ตรงนี้กันหมดเลยเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เอาก่อนแล้วกันนะครับ สวยครับผม เริ่มเห็นแววไหม ไม่เริ่มเห็นแววว่าไหมว่าผมอะต้องเข้าก่อนเพื่อนนะครับ <laughs> กูเริ่มต้องออกแท้งแล้วโอเคครับเข้าใจแล้วผมต้องออกผมต้องเข้าก่อนเพื่อนนะครับ ใครว่า offlane ต้องเข้าไปเคลียร์ creep ตลอดใครว่า offlane ต้อง อยู่ในเลนตลอดไม่ใช่นะครับ กูต้องแทงให้เพื่อนด้วย ประเด็นนะอันนี้ใน rank นะ ไม่พูดถึงในแข่งนะในแข่งเขาก็จะมีวิธีการเล่นของเขาใน rank แม่งก็จะแบบสับเปลี่ยนไปในแต่ละ ประสบการณ์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ feel ในเกมนั้นๆนะ ไม่มีแทงกูก็ต้องแทงเอง สับ รองเท้ากันซีซีนั่นไงรองเท้ากันซีซีใช่ไหมได้ครั้งหน้านะครับถ้ามูหลาดออกรองเท้าแบบนี้นะ ให้เราเลือกล็อกไปก่อนเลยไม่ต้อง skill หนึ่งแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยเขาจะออกรองเท้าลด cooldown อ่ะลืมแม่งเป็นป่า สามารถออกรองเท้านี้ได้เพราะว่า buff ฟ้ามันลด cooldown ได้ถึงประมาณ 20% เขาออกลองกิโลอีกชิ้นหนึ่งก็ 15% บวกไป 35% ก็ได้แล้วนะครับ ในการสับลมของเขา dash ลมมา dash ลม ที่แผ่นนี้ก็ออกตามกรอบสะท้อนเลยนะครับออกตามเลย ยิ่งเราเป็นตัวแข็งกรอบสะท้อนนี่มีอิทธิพลกับเรามากนะครับในการที่เจอกับ carry โจ๊กเกอร์ก็แก้ได้แล้วนะครับจริงๆมันกดแบบ ulti ปุ๊บ DPS เลย DPS จ๋าเลยตอนกด ulti นะครับ มานาน้อยดิ มานาน้อยมานาน้อยเพื่อน <sighs> กูเห็นคีล่าแบบหลบ skill 2แบบกูตายก็ได้ มาครับ เรากลับไปที่เลนกลาง หาตัวเลือด low นี่ มี skill 2แม่เดินแบบ ulti กูเลย ulti กูเลย แม่แล้วหลบได้จริงฮะขอแค่ assist พอตอนนี้ เอา assist พอนะครับ ปิดปิดปิด โอเค นี่ถ้าเขาแบบมาพลีชีพนะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆอยู่ไกล แต่ว่าอยากได้ assist นะครับเวลาที่เขาเดินหรือว่าเขาบินผ่านเราเอา skill หรือว่าไปตีเล็กน้อยเราก็ได้ assist แล้วนะครับ ก็เลยช่วยให้เพื่อนๆได้ MVP ในเกมนั้นๆก็คะแนน Brave Point อะไรอย่างนี้ก็ได้เยอะขึ้นนะและได้ดาวได้ประสิทธิภาพนะครับ แค่ assist เล็กๆน้อยๆ นี่เป็นยังไง <laughs> กูเห็นเต็มตา มาเนี่ย เดินไปข้างหลังแล้วไม่กด ulti ด้วย <laughs> บางทีเราไม่ต้องใช้ ulti ตลอดเวลานะครับเอาไว้ล็อกคนอื่นบ้างก็ดี แต่ว่าโรมมิ่งเมื่อกี้นะครับล้าง ไม่ล้าง carry นะล้างตัวเอง คือแบบมีมใน Facebook ที่เห็นที่ผ่านๆมาแม่งเป็นจริงหมดเลยนะครับ roam ไม่มีล้อไม่ roam ไม่มีล้างเหรอ แล้วเขาก็จะเป็นหน้าแบบคนกวนตีนกวนตีนหน่อย roam ล้างตัวเอง แล้วมีแม่งกวนตีนจริงแต่ละ RoV เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นเนี่ย <laughs> เอาเรื่องจริงใน RoV มาล้อเล่นกันหน่อย โอเคตอนนี้เรากลับมาในตัวเกมเราเริ่มกวนตีนมากเกินไปนะครับ โอ้โหตายนะเนี่ย ขอ assist ตายเร็วไปหน่อย คีร่ามันแรงไปหน่อย ลำกูไม่ไหวกับมึงละต้นเกมเนี่ย เอาผมจัง เอาผมจังเลยเนี่ยต้นเกมนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขออนุญาตตัด buff นะครับ ขออนุญาตตัด buff ก่อนเลย ออกมาแล้วกันเวทคราวนี้เราก็จะกลัวพวก เวทน้อยลงแล้ว แขนแล้วก็สั้นสั้น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เชื่อไหมผมโผล่หน้าไปนี่หนีตะเพิดกันหมดอะ หนีตะเพิดกว่าตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่า หนีตะเพิด ล็อกอ้าวล็อกผมด้วย ตอนแรกจะหนีได้ซะแล้ว ดันมาล็อกผม แล้วก็อ่ะ เรียกได้ว่าก่อเกิดนะครับตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยผมจะเอาตัดเลือดมาตัดล้อเลี้ยวด้วยแต่ว่าผมคิดว่า จริงไม่ควรตัดเว้ยมันเป็นแลชด้วย damage target เดียวด้วยนะครับ แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองไปออกดูนะครับสักเกมหนึ่ง ปกติผมจะออกหมดเลยถ้าตัวที่ดูดเลือดหนักๆหรือว่า heal ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยออกหมดเลยนะครับ ตอนนี้เอามาแก้ในส่วนของ Max กับมูลาดไว้ก่อนอันเนี้ยไอเทมแก้2ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็แทงให้เพื่อนด้วย ไม่กล้าสับเห็นหน้าแล้วไม่กล้าสับเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขา draft มูลาดมานะครับ ว่าถ้าเจอ split lane กับผมอะเล่นยากเล่นไม่ได้เลย ผมจะรอล็อกตลอดนะครับ ช่วยกูด้วยซอยคนเนี่ยมา4ตัว เอาคืนมาหนึ่งได้อยู่ แล้วจังหวะนี้ flicker ยัดเข้าไปให้ครับยำกระหม่อม ยำไปถึง2ก็ได้วะ ได้ แล้ว โอ้โหจังหวะนี้ โจ๊กเกอร์ยัด ulti 8จรวดเข้าให้นะครับแพนด้าเกือบได้แล้วเกือบสวยนะครับในจังหวะที่3เยอะโอ้โหเกือบโดน เอ้า ผมก็นึกว่าแถบฝั่งตรงข้ามไอ้เหี้ยเพื่อนเล่นเอลซู <laughs> กูว่าทำไมมันไม่ปลดสักทีวะ ตายแล้วกูเบลอ เริ่มเบลอ ไม่ได้คอนเทนต์อันนี้เรื่องจริงเลย โอ้กูเดินวนไอ้ทำไมแม่งไม่ปลดให้กูสักทีวะ โอเคเรามาต่อตรงนี้นะครับในการที่ เพื่อนเราอยากจะเปิด Dark Slayer ใช่ไหมถ้าไม่มีแท้งนะครับให้ลากมาเลยเดี๋ยวพวกนายเดี๋ยวเราไปเติมเอง อ่ะไป มาทำไมอะเลส ไปอยู่ตรงนั้นสิ ชิบหายแล้วเพื่อนไม่ไปด้วยโอเคงั้นเราดึงจังหวะตัวนี้ ไปอยู่กับเพื่อน ผมดึงตรงนี้2ชิบหายแล้ว โอ้ผิดแผนผิดจังหวะหมดเลย เอาตรงนี้2เอากูให้ตรงนี้2อ่ะ2มันจะตายอยู่แล้ว หลบมาครับ โอ้แล้วมัน flicker สวน กูตาย ไม่ผิดแผนหมดเลยผมกะจะดึงเอาสัก2ตัวให้อยู่กับผมแล้วเขาจะอยู่3ฝั่งเราจะอยู่4ใช่ไหมตรงหน้า Dark Slayer แม่งผิดแผนหมดเลย เวรกรรม ตอนนี้ขายเกราะไฟทิ้งแล้วบิวว่าเป็นล็อกชิล แต่ก็โดนรอเรียวลำเป็น true damage ได้อยู่นะครับมันก็น่ากลัวตรงนี้สำหรับการออกไอเทมนะครับ แต่ก็ลองออกดูเผื่อ damage เวทเขาตายก่อน เราก็ยืนใช้ล็อกชิลได้ชิวๆเลยนะครับ ล็อกชิลชิวๆโอ้โห มีแต่คำว่าชิล แต่ตอนนี้ไม่ชิลเพื่อนมาตรงนี้เอากูแทงให้ได้ เอาเลยกูหลบ กูกดไม่ทันโอ้โห damage แม่งแรงเกิน กะไม่ทันเลย อ้าวแล้วตายหมดจังหวะนี้ ชนะครับผม กูตายอีกแล้ว ก็ประมาณนี้ผมบอกคือผมคิดแล้วว่าเชี่ยตานี้กู ต้องเข้าไปคนแรกอีกแล้วนะครับเป็นตัวเปิดเป็นตัวรับตีนนะครับ กดเลนตั้งแต่ต้นเกมแล้วประมาณกลางเกม late game แบบนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นแท้งอันนี้ได้อยู่ โอเคประมาณนี้ ก็จะเป็นในส่วนของตานั้นๆว่าเราเจออะไรบ้างเพื่อนทะเลาะกันแล้วเพื่อนไม่อยากแทงให้เราก็ ดับตัวแข็งๆมาหน่อยแล้วก็แทงหน้าค้ำให้เพื่อนได้นะครับผม จะได้ไม่แพ้กัน ได้มีแบบมีความหวังชนะขึ้นมาหน่อยในน้อยๆเราก็สามารถแทงให้เพื่อนได้เหมือนกันหรือว่าแก้ทางให้ก็ได้นะครับใน2เลนเลยป่า offlane นะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ